ก่อนอื่นก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี มิตรรักแฟนเกม ทุกๆท่านกันอีกแล้วนะครับผมและในครั้งนี้นั้นเราก็อยู่กับเนื้อเรื่องของเจฟและแม่นางไอลีนกันต่อครับผม มาดูกันต่อที่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นไปยังไงครับผม ความรักของทั้งสองนั้นมันจะจบลงที่ตรงไหนพ่อหนุ่มเจฟจะช่วยแม่นางไอลีนได้หรือเปล่าครับผมเรามาต่อกันเลยดีกว่านะ ที่นี่ที่ไหนกัน ทำไมฉันถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ อาจารย์เปิดมาด้วยไอรินครับผมพร้อมกับสถานที่อันมืดมิดไร้ซึ่งแสงสว่างอันใด มาชมเนื้อเรื่องกันต่อไป การดำเนินต่อไปเนื้อเรื่องในครั้งนี้นั้นจะเป็นเช่นไรครับผม แม่นางไอรินนั้นก็ค่อยๆเดินย่องๆไว้ผมไม่รีบ นี่นายเอาให้เธอกินถูกวิธีไหมเนี่ย รอก่อนสิ เดี๋ยวก็ฟื้นน่ะ นี่มันเสียงพ่อหนุ่มเจฟกับพ่อหนุ่มไครอนนี่นา ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับไอริน จะทำยังไงล่ะ เสียง อะไรนะ่ะ นี่น่าจะเป็นโลกในจิตใจของแม่นางไอรินครับผม ไอริน ชื่อของฉัน งั้นเหรอ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยสักนิด ก็กลายเป็นความจำเสื่อมซะแล้วนะ ที่นี่ทำเอารู้สึกไม่ดีเลยแฮะ ก็มันมืดมองไม่เห็นนะครับผม ไอริน แม่นางไอริน แม่นางไอรินกำลังต่อสู้อย่างลำพังและโดดเดี่ยว เจ็บปวดเหลือเกินแปลว่าแม่นางไอรินกำลังเจ็บปวดเหลือเกินครับผม แม่คะ หนูทำได้ดีใช่ไหมฮะแม่หนูเรนก็โผล่มาเขาด้วยนะ พอได้แล้ว หยุดนะ เออเฮ้ย จับลูกตัวเองไม่ได้เลยครับผม ถ้าหนูโตขึ้น หนูจะเป็นแบบแม่ให้ได้เลย เป็นเซเว่นไนท์เหมือนแม่นะเหรอ ต้องรีบออกไปจากที่นี่ ทำยังไงล่ะทีนี้ เธอไม่เห็นฟื้นเลยฮะก็ยังไม่ฟื้นนะก็ยืนอยู่นี่ไง ก็บอกให้รอก่อนไงเล่า เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว บ้าบอสิ้นดี ทางโน้นเหรอ ก็ต้องไปทางนั้นแหละ ทางโน้นทางนี้ทางนั้นแล้วก็ทางไหน อีกนิดเดียว แค่อีกนิดเดียว ไม่วิ่งไปละเดินช้าเงี้ยกว่าจะถึงก็นานนะสิเดินช้า โอ้โห และโลกทั้งหมดก็ขาวโพลนครับผม เฮ้ย cutscene มา ไอลิน ฟื้นแล้วสินะโล่งอกไปที เฮ้ยยะดูแปลกๆยังไงชอบกล ฉันเป็นห่วงเธอมากนะ ไอลิน เธอเป็นยังไงบ้าง นายเป็นใครกัน เธอพูดอะไรนะไอลิน เราต้องรีบไปหาเรนนะ เรน ใครกัน หมายความว่ายังไงกันไอลิน เรนน่ะ พอเถอะ พอได้แล้ว เอ้า เจ้าหมาไซบีเรียนมาแล้วก็พาไอลินหนีไป เดี๋ยวก่อน ไอลิน ไอลินจำเจฟไม่ได้ แม่นางไอลินฟื้นมาแต่ความทรงจำนั้นไม่ปกติครับผม บ้าบอที่สุดเลย ต้องให้ไปตามหาแม่นางไอลินอีกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แม่นางไอรินหนีไปไหนแล้ว
ไอลีนเธอจะไปไหนน่ะ
และไอรินก็หันหลังกลับมาตะโกนว่าไก่ปู
บ้าจริงเธอไปเร็วมากคลาดกันจนได้
เออเอ็งวิ่งช้ากันเองหรือเปล่า
เจ้าพวกนี้น่ารำคาญชะมัด
เจ้าปีศาจพวกนี้มันน่ารำคาญล่ะต้องมากำจัดปีศาจอีก
ไม่รู้จักดูแลบ้านช่องบ้างเลยหรือไง
กำจัดปีศาจที่ขวางทาง
ทั้งหมดนี้เป็นเพราะนายนั่นแหละฉันรู้ตั้งแต่นายเอาอะไรแปลกๆให้ไอลินกินแล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีผลข้างเคียงแบบนั้น
เก็บพวกมันให้เรียบ
ความจำเสื่อมงั้นเหรอฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนั้นมาเลยด้วยซ้ำ เฮ้ย ฉันไม่ควรเชื่อนายเลยจริงๆ
บ้าบอ ฉันต้องมาวิ่งไล่ตามแม่นางไอรินอีกเนี่ย แม่นางไอรินวิ่งไปไหนแล้วไล่ตามไอรินต่อไปครับผม อย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ยังไง ให้ตายสิ
ให้ตายสิสงสัยจะคลาดกันจริงๆแล้วแฮะ
ก็เพราะแม่นางไอรินขี่หมาไซบีเรียนยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิหรือว่าเธอจะไปหาเรนกันนะ
ไอรินจะไปตามหาเรนอย่างนั้นเหรอ
ตอนที่ได้ยินชื่อเรนเธอมีท่าทีแปลกๆด้วย
ก็แบบว่าจะได้เจอลูกกันสักที
เรนเหรอ
ให้ตายเถอะเป้าหมายต่อไปคงจะเป็นการไปตามหาเรนนะสินะ
ฉันไม่อยากได้ยินอะไรโง่ๆหรอกนะแต่ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ลองไปหาเรนอย่างที่นายบอกดูแล้วกัน
ฮะเราจะได้ไปเจอกับแม่หนูเรนอย่างนั้นเหรอ
ว่าแต่จะเดินไปจนถึงเมื่อไหร่กันเนี่ยขี่กิ้งก่านายไปไม่ได้หรือไง ขยา
ก็แบบว่ามังกรก็ยังบ่นออกมาครับผม
เรดบอกว่านายตัวหนักให้เดินไปเองน่ะ
ก็แบบว่ามังกรไม่ยอมให้ขี่หลังนะครับผม
ขี้หวงชะมัดขอขี่หน่อยจะเป็นไรไป
ก็แบบว่าเจ้าเรสอ่ะปฏิเสธการขอขี่หลังของพ่อหนุ่มคาเฮลอนน่ะ <laughs> เฮ้ย แล้วเราก็โผล่มาที่ไรเซนบอน บอนหรือบอม ไรเซนบอมอ่าดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกสาวของฉัน เรนนี่มาหาลูกสาวในสุดเจฟก็บากหน้ามาหาลูกสาว
อะไรกันทำไมเจ้าพวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้
กำจัดปีศาจอีกยี่สิบตัว
ดูเหมือนจะหนีออกมาจากห้องทดลองของเมลคีนะ
เป็นฝีมือของพ่อหนุ่มเมลคีอีกแล้วเลย
เป็นเรื่องแล้วสิหมู่บ้านได้พังพินาศแน่
ไปไหนก็มีปีศาจล้อมหน้าล้อมหลังไปหมด
นายไปทางโน้นแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปอีกฝั่งเอง
แบบนี้เราก็ต้องรีบแล้วนะสินะแบบว่ารีบไปอะตามหาเรนครับผมเราจะมาตามหาลูกสาวของเรากันลูกสาวของพ่อหนุ่มเจฟกับแม่นางไอรินหัวซั่วตัวเหลกันไปใหญ่แล้วเนี่ย
ขยา
<laughs> นี่ครับผมแบบสู้กันแบบ ดูเดือด เลือดพล่านเลยทีเดียว
ไม่หรอกไอรินต้องจำเรนได้แน่
ไอ้เจ้าปีศาจพวกนี้มันไม่ขนามือเจฟหรอกนะ
แล้วอีกอย่างกริดก็มีไออุ่นด้วย
ว่าแต่ลูกสาวของฉันอยู่ไหนอะ
ฉันมั่นใจว่าหัวใจของไอรินยังเหมือนเดิม
เฮ้ยก็แบบว่ามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรือเจฟ
ไอริน เรน
เฮ้อก็แบบว่าเรียกชื่อของคนรักและลูกสาว
อยู่ไหนกันนะต้องขวางไว้ให้ได้นะปล่อยมันเข้ามาไม่ได้เด็ดขาด
ได้ยินเสียงแล้วครับผมแม่หนูเรน
เสียงนั้นหรือว่า
ลูกสาวของฉันไม่ใช่ลูกสาวของเจฟ
เรดไปทางโน้นกันเถอะ
เออรีบไปเร็วนี่เจอลูกสาวตัวเองครับผม
นี่มันอะไรกันเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่
โอ้ยแบบว่าปีศาจก็เต็มไปหมด
เรน
เฮ้ยพ่อมาแล้วลูกกระโดดลงมาจากมังกรนี่ทำอะไรลูกฉัน
คุณเป็นใครคะ ถอยออกไปก่อน ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ
เออลูกสาวสุดห้าวไม่ยอมฟังที่พ่อบอกเลยนะ
มันอันตรายนะไม่ได้ค่ะฉันต้องปกป้องทุกคน
ลูกสาวสุดดื้อรั้นครับผมไม่ยอมฟังที่พ่อบอกครับปีศาจตัวเบ้อเร่อแล้วเข้ามากันแล้ว
เรด
คุณพ่อกับลูกสาว ร่วมกันสู้กับพวกปีศาจ นี่ผม เรนปาหอกไม่ใช่ดิยิงสายฟ้าส่วนไอเรสนี่ก็เป่าแบบเปลวไฟ สีม่วง บ้าบอที่สุดเออ มันเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างได้จริงๆดูก็ดูนะครับผม <laughs> คุณพ่อกับลูกสาวอะนะ เอาแล้วมีปีศาจตัวบักใหญ่โผล่มาผม
เรน
เรนนี่วิ่งไปก่อนเลย
เหมือนไอลิน ไม่มีผิด ฉันจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกแล้ว ฉันจะปกป้องเธอเอง
ให้ตายเถอะ
ฉันพร้อมยอมแลกทุกสิ่งช้า อย่าคิดว่าฉันยังเป็นคนเดิมสิ
กากอยแห่งเวจีจะสะท้อน skill ฟื้นฟูและสร้างความเสียหายระวังอย่าให้พันธมิตรและสัตว์เลี้ยงใช้ skill ฟื้นฟูในขณะต่อสู้บ้าบอมาครับผมผมคิดว่าทีมนี้เอาอยู่จะมาสะทงสะท้อนไอ้สุฮิวและสะท้อนอย่างนั้นเหรอ แปลว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะถ้าไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เป็นไรเออมันของกล้วยกล้วยอยู่แล้วน่าจะแบบผ่านไปได้โดยง่ายครับผม แบบนี้น่าจะแบบไม่ขนามือ ปาร์ตี้ของผมหรอก ถึงแม้ปาร์ตี้ผมจะมีแบบตัวฮิวก็ตามแต่ผมว่าจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับผม ดูทรงแล้วน่าจะไม่ work ฮะ ตายไปตัวแล้วเนี่ย ไม่จะไม่ work แล้ว ผมต้องคุมเอง มาลองคุมเองกันดูว่าผมแต่ว่าก็ลืมไปแล้วนะว่ามันคุมแบบไหน <laughs> เฮ้ยจะตายแล้วไม่นะไม่นะลีน่าของฉันแล้วพวกเองไม่ตีมันแล้วโหตีมันยังไงเนี่ยกดตีตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยแล้วไม่ตีมันนะเฮ้ย ให้ตายเถอะโอ้ยบ้าบอที่สุดไม่น่าเชื่อว่าการสะท้อนฮิวมันจะรุนแรงขนาดนี้บ้าไปแล้วฉันจะมาจบตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องช่วยลูกสาวฉันไม่เกี่ยว ให้ตายเถอะมั่นใจในทีมตัวเองมากเกินไปครับผม คิดว่ามีฮิวก็ไม่เป็นไรแต่ว่าชักรุนแรงซะเหลือเกินเอื้อ ลีน่าของฉันตายไปแล้วแต่ฉันมีประดับชุบอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้เราต้องไม่ตายที่ตรงนี้เกือบตายยกตี้
ขอบคุณที่ช่วยนะคะ ว่าแต่คุณรู้จักฉันเหรอคะ
ก็ฉันเป็นพ่อเธอยังไงล่ะ
เจฟถึงกระแดกจุดไปเลยทีเดียวเป็นอะไรไปคะ
ก็แบบว่าเงียบไม่กล้าพูดไปเลยพ่อหนุ่มเจฟ
แดกจุดอีกหนึ่งรอบครับผมพ่อหนุ่มเจฟคุณคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรกับลูกสาวตัวเองดีอะ <laughs> ทำไมไม่บอกไปเลยว่าฉันเป็นพ่อเธอยังไงล่ะ ก็ดูกันเอาว่าผมมาพ่อหนุ่มเจฟอะก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับลูกสาวตัวเองอะนะมาผม auto ดีกว่าเมื่อกี้นี้จะตายยกตี้เจอสะท้อน damage เข้าไป
หืมอึดอัดชะมัด ช่วยพูดอะไรหน่อยสิคะท่านผู้บัญชาการมาช่วยตรงนี้ทีครับเข้าใจแล้วจะไปเดี๋ยวนี้แหละรอก่อนนะคะเดี๋ยวฉันกลับมา
จังหวะนี้แหละพ่อหนุ่มเจฟจังหวะนี้ต้องชิ่งแล้วถ้าไม่กล้าบอกก็ต้องชิ่งจังหวะนี้แหละครับผม
ขยา
นะมังกรยังสนับสนุนนะมังกรยังสนับสนุนนะครับก็ดูเอา
ตอนนี้ยังบอกเธอไม่ได้หรอก
นะไม่กล้าก็ต้องหนีแล้วจังหวะนี้
ถ้าไอลีนฟื้นเมื่อไหร่ฉันจะไปหาเธอเอง
ก็ไอลีนก็ฟื้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ไปรวมตัวกับเจ้าบ้านั่นก่อนดีกว่า
ไม่กล้าบอกลูกสาวว่าตัวเองคือพ่อสินะก็คือว่าเจฟยังคงแบบว่าเขินๆน่ะไม่กล้าบอกลูกสาวตัวเองว่านี่ฉันเป็นพ่อเธอนะแต่เอาเป็นว่าผมก็ขอจบเนื้อเรื่องไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับผมเอาแค่ประมาณสิบนาทีกว่าๆ <laughs> แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ไม่รู้อันนั้นคงต้องขอให้เป็นเรื่องของโชคชะตาที่นำพาไปกันแล้วกันครับผมส่วนผมนั้นคงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกหนึ่งครั้งไปก่อนแล้วครับผมไก่ปู